สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่กับน้องภูรินะคะ
แล้วก็กับน้องหง
จะ กับน้าหงด้วยค่ะ จะมาทำขนมชูชิญี่ปุ่น
ที่ ชูชิบะกะ
ไม่ใช่
มันมีบอกว่าชูชิบะกะ
อ่า อันนี้มันเป็นขนมชูชินะคะ
แล้วก็กินได้
อันนี้กินได้นะคะ
แต่เดี๋ยวมันต้องต้ม
อันนี้เป็นวิธีการทำนะคะ มีขั้นตอน ตามที่บอกเลยนะคะ ไปค่ะ น้องภูริจะไปปั้นขนมชูชีแล้
โอเค
ว แกะกล่องเลย
นี
ออกมาแล้วนะคะ
่
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะข้างในให้ดู
แบบนี้ เดี๋ยวน้องภูริกับคุณแม่จะแกะข้างในให้ดูนะคะ
แกะออกมาแล้ว
เดี๋ยวให้น้าหงช่วยแกะดีกว่าค่ะ
นี่ไง
อุปกรณ์มีเท่านี้นะคะ น้องๆ คะ อย่าลืมเตรียมน้ำด้วยนะคะ เพราะเราจะต้องเอามาผสมเองนะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ เอาน้ำเปล่าใส่จุดที่หนึ่งค่ะ คุณเรียกผงใส่เลยลูก ใส่หมดเลย แล้วก็เอาช้อนคนค่ะลูก น้องภูอยากคนเองเลยอ่ะ
น้ำน้อยไปไหม
ถ้าน้ำน้อยนะคะ เพิ่มน้ำได้นะคะ
อันนี้เหมือนโจ๊กเลย
ใช่ค่ะ เหมือนโจ๊ก แต่อย่าเอาให้เละนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไว้ปั้นนะคะ น้องภูริหอมไหมลูก หอมเหมือนรสโค้กเลย
มันรสโค้กอันนี้เหมือนรสโค้ก
มาดมเลย
หอมไหม
อืมหอมมากเลย
น่ากินน่ะ
หอมหอมหอมเหมือนไอ้นี่เลยโคโคลาไอติม
โคลาไอติม <laughs> ต่อไปนะคะ เอาน้ำเปล่านะคะ ลงในแม่พิมพ์อันที่สองนะคะ เอ้ย อันที่สามนะคะ ตรงนี้
เดี๋ยว อ่าแล้วเราก็จะใส่ผงสีนี้นะคะอ่าน้องภูริเท
ต้องใช้เดียวมาแม่
ค่ะใส่เลย
เทหมดเลยค่ะ อันนี้นะคะ
ตรงไหน
อันที่มีน้ำมาลูก
สามค่ะที่มีน้ำอยู่ แล้วก็คนคนคนเหมือนเดิม
แม่ว่านี้มันน่าจะเป็นไข่หรือเปล่า
หมดยัง ไหน
นี่ผมจะเอาช้อนช้อนอยู่ไหน
โอเค แล้วก็
แล้วก็คนเลยค่ะ
คนคนเลยค่ะ
มัน ว้าวเนื้อเป็นเป็นสีเหลืองเป็นไข่ดาว
<laughs>
อันนี้หอมกันนะเนี่ย
หอมแล้วลูก
แม่ลองดมนี่
ให้แม่ดมก่อน
แม่ลองดมนี่
ว้าว
แม่ลองดมนี่
อุ้ยหอมอ่ะ
โอ้ก็หอม
หอมไหมลูก ตอนนี้สีเหลืองก็ได้แล้วนะคะ ต้องทำเป็นแบแบหน่อยลูก เพราะว่าอันนี้มันน่าจะทำเป็นชูชิไข่หวาน ขั้นตอนที่สามใส่สีอะไรคะลูก
สีชมพูพิงค์
เย
ใส่น้ำก่อนนะคะ
้ ใส่น้ำก่อนนะคะ
อ่ะน้องภูริฉีกค่ะได้ไหม
ได้
อ่ะระวังค่ะ
ค่อยๆนะลูก
แม่ใช้เลยไหม
ใส่เลยค่ะ
นี่ช่องนี้ช่องนี้ค่ะ
ช่องนี้ลูก
ระวังระวัง ว้าวสีชมพู
สวยอ่ะ
เดี๋ยวน้องช่วยก่อน โอเค เอาช้อนมาคนได้เลยค่ะ
เฮ้ยมี มีรสสตรอเบอรี่
รสอะไรคะลูก
รสสตรอเบอรี่แม่ลองดมนี่
โอเค
โอเคเอาคน
นี่หอมไหม
หอม
อือหือทำไมมันน่ากินแบบนี้คะ
อุ้ยเหมือนสตรอเบอรี่ยำสตรอเบอรี่เลยอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เอาคนค่ะ ตรงน้ำด้วยค่ะ
รสที่มันมีน้ำค่ะ
อือฮึ
ใช่แล้วค่ะ
เราใส่ให้เจอ
หอมมากเลยค่ะ เหมือนเหมือนสตรอเบอรี่ของจริงเลยอะ
นี่ ใช่ เขา อันอันนี้ก็เหมือนกันเลย
โอเค มันก็เซ็ตตัว
เดี๋ยวมันก็เช็ดตัว
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปปั้นอะไรคะ ปั้นสาหร่ายเหรอคะ ลุยเลยค่ะ
โอเค
ได้ได้ไหมคะ
ต้องล้างมือด้วยนะคะน้องๆ เพราะว่าเราจะต้องเอากินนะคะ
นี่
ตรงนี้ด้วย
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวมาค่ะ
<laughs> ต่อไปนะคะ เอาน้ำเปล่าใส่ช่อง A กับ B ค่ะ
A กับ B A นี่ค่ะ
ใช่ค่ะลูก
แล้วเนี่ยเนี่ย
น้องแกะ น้องแกะมาเลย
แกะ B ค่ะ
ไม่ใช่
แกะไหน
สีสองสีนี้
ได้ค่ะ
โอเค
มาเดี๋ยวช่วย
นู่นเอาแกะสิ
โอเค อ่ะน้องเทอันนี้ดีกว่า ใส่ช่อง A ก่อน
เอาเยอะไหม
นี่นี่ เอาหมดเลยค่ะ
เอาหมดเลยค่ะ
นี่นี่นี่ A ค่ะ A โอเคนะคะ ตอนนี้น้องหมูก็จะ
ก็
คนเลยค่ะ
หืมหอม
หอมเป็นรสอะไรคะ
หอมมันสีฟ้ามันฟ้านู่นเลย
ต่อไปนะคะ เราก็จะทำไข่กุ้ง โอเค
คนเลยค่ะ
คนเลยจ้า
ว้าวไม่เป็นสีนี้เลย
ได้ไหมเอาน้ำอีกไหมคะ
สีอะไรคะ
เอาน้ำอีก
ให้น้องคนก่อน โอเค
เราให้มาเชฟว่า บ่อยอยู่กับหนู
โอเคค่ะ
โอเคไปกันเลย
เอาช่อง B บีบใส่ช่อง A นะคะ ให้มันเป็นเหมือนไข่กุ้งแบบนี้ค่ะ อุ้ยมันเป็นจริงๆน้องภูเหมือนไข่กุ้งเลย
อืม ใช่
น่ากินเปล่า
เสร็จแล้วนะคะ ไข่กุ้ง ต่อไปนะคะ เราจะเอาข้าวลงใส่แม่พิมพ์ที่ว่างอยู่นะคะ ลุยกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เอาข้าวออกมานะคะ เอาเนื้อทูน่ามาใส่ลงในข้าว
นี่ค่ะ
มีลายเนื้อด้วยอ่ะ สวยอ่ะ
เฮ้ยมันเยอะด้วย
ต่อไปนะคะ เอาสาหร่ายใส่นะคะ เป็นชูชิสาหร่ายไข่กุ้
ซูชิบากา
ง เอาไข่กุ้งใส่นะคะ
จะใส่กุ้ง แต่งหน้ามันนะคะ
อุ๊ย เหมือนจริงมาก
เหมือนซูชิเปล่า
เหมือนแต่แต่ว่ามันต้องไปตุ่มตัวนี้เดี๋ยวมัน เหมือนน้ำมีม
ไม่ลูกอ่อนแล้วค่ะ
ปั้นพอดีกินได้เลย
เหมือนไข่กุ้งมากเลยลูก
ปั้นพอดีกินได้เลยไหมคะ
ยังอย่าเพิ่งกิน
หมดแล้วค่ะ
ไข่หวาน ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้ใส่น้ำเละไปนิดนึง
เหมือนเหมือนจริงเลย
อุ้ยเหมือนไข่หวานมากเลยค่ะ
มันถูกดีกินได้เลย
ตอนนี้เราก็มาทำซอสชูชีกันต่อเลยจ้า เหมือนมาก
อ่ะกินเลยค่ะ
คุณได้กินเลย
ลองชิมเลยค่ะ
เล่นกลมหัว
ซอสเหมือนมากเลยทุกคนดูสิ ดูดี
ยกได้เลยค่ะ
ยกเลยจ้า
ว้าว
เอ้าทำไมไม่หยิบทั้งเนื้อล่ะ จิ้มซอสด้วยจิ้มซอสด้วย
เอาอีกไหมคะจะใส่ให้ค่ะ
นี่ค่ะ จิ้มเลยค่ะ ซอสเหมือนมากน้องภูริ
แค่นี้ก็ว่าเลย
อือหือ
อือหือ
อร่อยอ่ะอืมจริง กิน
อือหือ เยี่ยมจริงเลยอะ เหมือนอะไรอะ
เหมือนเนื้อทูน่า ไข่เป็นไงมั่ง
ไข่ในปากไม่ไข่อะ
เป็นไงมั่ง
ไหนชิมอันนี้
ให้น้องชิมดิ
ไหนป้อนมา อาปาก
สาหร่ายเป็นไงมั่ง
เดี๋ยวว่ามันเด็ดลงเลยนะ
<laughs>
มาติดฟันใช่ไหม
พี่ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย กินขนมแล้วอย่าลืมฝึกฝนด้วยครับ